ถั่วดินนะครับ
ตัวที่สอง
ถั่วลิสง ถั่วฝักยาว นี่เป็นเดี๋ยวเป็นบักน้ำ
ครับ
น้ำเก็บขายแน่เหลือขาย ที่ไหนอันนี้เขาที่ได้เป็นหมากเป็นผลอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
ตรงนี้ครับได้ขายเป็น กำไร เนี่ยมันงาม
พอได้ค่าน้ำค่าหยังก็บ่แพงดอกน้ำหน่วยละ3
อ่านก็บ่ได้ใส่ตะไคร้ติใส่ตะไคร้พัด
บาท ครับตะไคร้
บ่ต้องใส่เปียงไม้หลายปานใด ไม่ต้องใส่ไม้หลาย
นะ
ครับ
คือว่าเน้นหนักเรื่องว่าให้ปลูกให้พออยู่พอกิน
ผมพออยู่พอกิน
เหลือกินจะขาย
เหลือกินยังค่อยขาย
มันบ่แม่นว่าสิไปมุ่งนาขายอย่างเดียว
ครับ ครับ
ให้มีกินก่อน ถ้าว่าผู้ใดปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าว่าของเจ้าของบ่มีก็เปลี่ยนกัน
ครับ
เปลี่ยนแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันในภายในก็ได้
ภายในแม่น
ผักบุ้ง
ครับผู้ใดบ่มีปลูกผักแนวใดเขาก็แลกเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันโอ้ อันนี้แม่นยังกันเนี่ย
ได้ครับ
ต้นเนี่ย
นี่บวบครับ
บวบเนาะ กำลังขึ้นต้นเนี่ยว่าจะปลูกหลุดมาโอ้พูดล่ะงามต้นเนี่ย
งานอยู่ใน
ภายในก็สวยนะครับมีหมากเต็มเลยเป็นลูก สวยงามแค่นี้ได้เก็บก็เก็บได้ขายได้ละ
ครับ
ขายได้ละ
นี่เพิ่งก็เตรียมเฮ็ดแปลงมะละ
เตรียมเปียงมะละที่ไหน
ไว้ หลายเตรียมแปลงมะละ เพราะว่ารถตัดเขาสั่ง
โอ้ทางรถตัด ดอกจิกโอ้ส่งให้รถตัดน้ำ
ครับ รถตัดโรงพยาบาลนั่นแค่โรงพยาบาลเพิ่นก็สั่ง
ครับอันนี้ปลูกผักในร่ม แต่แดดร้ายกับว่าดี
เดี๋ยวอะไรมัน
ค่ะ
ใหม่มันเผาค่ะ
มันบ่ชุ่มชื่น
อย่างพระบุ้งอยู่ในร่มมันยังงามอยู่
เขาต้องทำ โอ้นั่นแหละเขาเลยทำมีร่มไว้นะครับใช้ผ้าสแลม มา
นี่แปลงผมเนี่ย
ครับเนาะพ่อเสมอ
นี่กิน
นายเสมอปัต ที่นางบุญมาปัตตภีนะครับนี่คือแปลงของคุณพ่อนะครับ
แล้ว
ของคุณพ่อ
คนพิการ
เอานี่ปัด
พิการทางหู
การตั้งหูติเนี่ย
ครับนางน้อยอภัยยะพิการทางหูแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ได้กิน
โอ้บุกบั่นสู้ไม่ถอย
ครับ อยู่มีกิน
ครับไม่ถอย
มาได้สายพุ่นละ
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อครับ